สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับจาก อำเภอปทุมราชวงศานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ได้เข้ามาซื้อเครื่องนะครับ กับทางร้านเรานะครับ ก็จะเป็นเครื่องคาวาม่านะครับ155นิวพัทนะครับ จะเป็นรุ่นมือหมุนนะครับ กำลังแกะเครื่อง นะครับแกะเครื่องออกมาครับ ก็จะเอามาลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็มารับเองถึงร้านเลยนะครับ นะครับเครื่อง สินค้าก็มีรับประกัน2 ปีนะครับ จากทางบริษัทคาวาม่านะครับ เครื่องก็ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นเบอร์ service นะครับของบริษัทนะครับ ถ้ามีปัญหาใน ระยะเวลาประกันนะครับ2 ปีก็สามารถโทรเข้าเบอร์ service ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะติดต่อบริษัทให้นะครับ ไม่ได้เอาให้แม่นะ ราคาเครื่องนะครับ เป็นราคาลดโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ ไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ไม่ได้รวมค่าส่งด้วยนะครับอันนี้ ครับเครื่อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ จะมาทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำในหม้อน้ำแล้วก็เติมผงกันสนิมนะครับ ให้ลูกค้านะครับ แต่ขั้นตอนสุดท้ายก็ เติมน้ำมันดีเซลนะครับ แล้วก็ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่องมือหนึ่งใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ลูกค้าก็จะเอาไปใส่รถอีแตนนะครับ นะครับมอกรับรองนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะเติมแค่ 2.8 ลิตรนะครับ ก็จะมีเขียนอยู่ที่ข้างที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็จะเติม น้ำมันเครื่องใส่กรองอากาศให้ด้วยนะครับ เติมกันฝุ่นนะครับต้องเติมทุกครั้งนะครับลูกค้า ได้ไหม เนี่ย
เดี๋ยวลงไปเบิดเดี๋ยวลงไปเบิด
ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาเติมน้ำนะครับแล้วก็เติมผงกันสนิมนะครับรอสักครู่นะครับ กันสนิมนะครับ ไม่หลอดบางที
ฮะ
โอเค
น่าจะ ตามมือตามขึ้นอยู่ได้ลูกมัน ว่านตัวแห้งบ่ ว่าน ไอ้พวกไปแล้วที่จะทำพวกเจ้า
นะครับ เติมน้ำมันนะครับดีเซลด้วยนะครับ แต่เติมไปครึ่งถังนะครับ
คนบอกดีเซลด้วยโซลาร์เถอะ เขามาลงครับเออ คนบอกดีเซลเนาะเรื่องโซลาร์เติม
เดียวกันเลย
นี่ ว่าเดี๋ยวเด้บีเข้า B7 กับเขา B7 เด้
ซื้อหลายซื้อดิ
เออ
ซื้ออันนี้มาถืออะ
ว่าแต่ว่าสตาร์ทติดมาเลยมันอะไร
ถ้าไปซื้อเป็นสิ้นเนี่ยเป็นสิ้นบ่มีได้เป็นแต่เก้าหา เก้าหนึ่ง
ตะเกียงดูมาใส่โซล่ากัน กระทะมันดูมาใส่โซล่าน้ำมันอันเดียวกัน
อย่าเถียงกัน
มันโซล่าจ้ะ
ออกสื่อ เอาอีกเอาอีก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  อีกอีกหลายคนมันเกี่ยงกันตัว อีก อ๋อ ไปแสดงหมูน้ำ
เติมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็จะมาลองเครื่องนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มาลองเครื่องกันนะครับ ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะนำเครื่องนะครับ ขึ้นหลังรถนี่นะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องนะครับ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจเลยนะครับ เพจร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ แล้วก็เพจร้านคณาทรัพย์การเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 062-754-5665 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 086-962-6161 นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ